ลอยกระทงวิถีไทยปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม 3 มาตรการป้องกันปราบปรามบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับพลุประทัดดอกไม้ไฟ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พลตำรวจตรีภูมิปัญญานวัตกูลพิสุทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยผู้กำกับทุกสถานีในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองเทศบาลนครลำปางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต 10 ลำปาง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดลำปาง สมาคมกู้ภัยลำปาง จิตอาสาและอาสาสมัครกู้ภัยร่วมปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมห้วงเทศกาลประเพณีลอยกระทงและประชาสัมพันธ์ เตรียมความพร้อมในการป้องปรามเหตุ และอำนวยความสะดวกการจราจรประจำปี 2567 ณ ลานหน้าสถานีตำรวจภูธรเมือง ลำปาง พลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ นำทีมแถลง ตำรวจเชียงใหม่รวบแก๊งวัยรุ่นซุก ระเบิดปิงปอง มีดดาบ ย้ำความพร้อมมาตรการด้านความปลอดภัยช่วงเทศกาลลอยกระทง
จากที่มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างเราก็ระดมการกวาดล้างมาโดยตลอด สิ่งที่วันนั้นที่ผมได้เน้นย้ำไปก็คือเรื่องของวัตถุระเบิดหรือประทัดยักษ์ นะครับที่ประกอบขึ้นมาเองแล้วก็ใช้ นะครับซึ่งเคยเกิดระเบิดทั้งในส่วนของทำให้ประชาชนได้รับอันตราย และระเบิดใส่มือตัวเองได้รับอันตรายจากตัวเองไปแล้ว นะครับได้ย้ำเตือนว่าอย่าได้นำมาใช้ นะครับต่อมาสภ.ช้างเผือกเนี่ย นะครับได้ตั้งจุดสกัดนะครับในแผนระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับก็พบกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นกลุ่มของ ชาว ประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ย จำนวน4คน ครับตรงนี้ครับ ซึ่งที่จะใช้ทำร้ายผู้คนได้นะครับ เรายังพบวัตถุระเบิดนะครับซึ่งเป็นลักษณะวัตถุระเบิดประกอบเอง นะครับซึ่งลักษณะระเบิดประเภทนี้นะครับเป็นระเบิดประเภทตกกระทบ อันนี้จากตรวจสอบประวัติเนี่ยนะครับก็เป็นความผิดเล็กๆน้อยๆพวกหลบหนีเข้าเมืองพวกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ายังไม่พบประวัติอาชญากรรมที่ประเภททำร้ายร่างกายแล้วก็ไม่ได้สังกัดแก๊งต่างๆนะครับ แต่ครั้งนี้กว่าจะผลักดันนานนะฮะเพราะโทษอย่างที่ผมบอกครอบครองอาวุธวัตถุระเบิดเนี่ยจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง20 ปี นะครับ
ยังมีการซุกซ่อนในที่อื่นอีกไหมคะนอกจาก
อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลรวมถึงแหล่งที่ขาย วัสดุที่สามารถประกอบระเบิดได้เราจะดำเนินการอย่างเข้มข้นต่อไปครับ
ลอยกระทงปีนี้ผู้กองลูกตาลมีเรื่องจะมาเตือน ไปกันค่ะ 1. ห้ามเล่นดอกไม้เพลิง พลุ ประทัด และโคมลอยอันก่อความเดือดร้อนรำคาญหรือเป็นอันตรายแก่ผู้อื่น หรือการยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร 2. การแต่งกายที่เหมาะสมไม่ควรประดับของมีค่า หรือนำทรัพย์สินติดตัวไปจำนวนมาก เพื่อป้องกันมิให้มิจฉาชีพฉวยโอกาสประทุษร้ายต่อทรัพย์ได้ 3. ให้ระมัดระวังการใช้บริการโป๊ะท่าเทียบเรือ หรือพื้นที่ที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวหนาแน่น เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย 4. ให้ผู้ปกครองกำชับบุตรหลานให้ระมัดระวังเพื่อมิให้ถูกหลอกลวงไปในทางมิชอบ หรือประพฤติตนไม่สำรวม รวมถึงไม่ปล่อยให้เด็กไปเที่ยวงานโดยลำพังนะคะ และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนฉลองเทศกาลลอยกระทงด้วยความปลอดภัย เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยกันนะคะ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ